ส้อนละฮวกกบกันพี่น้อง เฮาสิคาด เฮาสิไถแล้วเนาะ เฮาก็เลยต้องมาหาส้อนละฮวกไว้ก่อน เพราะว่าละฮวกกบแถวนาเฮามีอีกเนาะ ทั้งสามไฮ่เลียนลงมานี่แม่นเบิดแหละ ป๊าด คือโตใหญ่แท้
ฮวกกบเลย
โอ้ ละฮวกกบ
โตใหญ่ พอดี
โตใหญ่อีหลี
พอดีแกง
พอดีแกงแซ่บเนาะ แบบนี้ แกงแซ่บแล้ว ตัวนี้ยังกระดึบกระดึบกระดึบ
พอดีแกงแซ่บส่ำใหญ่แล้ว ส้อนเด้อกลางเว็นสู ขึ้นแต่ดำนี่ส้อน โอ้ มีฮอดปลานิลปลาไน
ปลาเข็งปล่อยมัน
ปล่อยให้มันไข่
ว้า ตัวใหญ่อีหลีนี่
เอาลูกมัน
บ่ลองให้เทิงมึงปะ
ปะ
มันเพียง อันนี้มันบ่
เพียงเนาะตะกะ
มันสิมีอยู่ เอ้า มันก็หอมกันแล้วกบ
นี่เป็นผู้ไห้ได้สองผู้ไห้
มันขุ่นบ่ล่ะเนาะนี่
เอ้า ขุ่นแล้วจังว่ามันดินเพียงสอน
ตัวใหญ่ก็คักอีหลีเนี่ย ถ้าได้ละลายป้าเจ้าคักอีหลี ละฮวกกบเนาะพี่น้อง ก็เลยตัวใหญ่นี่ ถ้าละฮวกเขียดมันก็สิตัวน้อยกว่านี้ เธอน่ะคาดแล้วขี้ตมก็เต็มมือคือ โอ้ มีแต่ขี้เหยื่อ
เบิ่ง
มีกันมีเห็นแล้ว
มี อ๋อ เดี๋ยวเราขี้เหยื่อหับมัน
นี่ตัวนี้ยังเด็กกบ นี่ยังสิบ่มีนี่ นี่เด้ ขี้เหยื่อมันไหวอยู่
เห็นแล้วตัวนี้กินนี่
เด้ ใช่
อ๋อ ปวก
จะปวกเนาะ โอ้ แมงตับเต่า แมงตับเต่า นี่
โอ้
ว้า ตัวใหญ่เลย ว้า ตอนเที่ยงสอนแกงเนาะ
มีก็ มาลองนี่ได้
นี่
ลองบ่
เออ
พี่น้องสะออนแท้เด้ ตัวใหญ่ค่ะ ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดวันศีลกะฝนก็บ่ตกแล้ว แดดจ้าอย่างเดียว จักสิมีหรือบ่เนาะ เพราะว่าย่านบางเทื่อมันคาก้อนขี้ไถพี่น้อง มีอยู่บ่
ไฮ่ลุ่ม
นี่เด้ นี่ลูกกบยังสิบ่มี นี่เด้ ใหญ่
ไฮ่ลุ่มสุดมันหลาย
โอ้ย เข้านะแม่ลูกหล่า เข้าบ่คือนี่ได้ตัวบักใหญ่หนึ่ง เด้เข้าแล้ว
นั่นละฮวกก็เด้ แต่ว่าละฮวกหลายได้ไฮ่นี่ แต่ว่ามันแม่นละฮวกกบ มันเป็นละฮวกเขียด ฮวกเขียดกะตัน
บ่ทอไฮ่ลุ่มสุดหั้นนะ จังว่า
นี่ก็ผู้ไฮ่เนาะ มาหันน่ะ คาก้อนขี้ไถ
ไฮ่ลุ่มสุดหั้นน่ะ ยังพอได้
ตัวกูไล่เขากินนี่น่ะ
เออ
บ่มีเนาะ
เออ บ่มีหยังวะ ไฮ่ลุ่มพู้น
ก็ตัวใหญ่ครับ
ตัวละฮวกพี่น้อง เป็นละฮวกเขียดน้อย ว้า ไฮ่เทิง เอาไว้ไฮ่ลุ่ม มีอยู่เนาะ อ้าว โตใหญ่ลอยลอยเลย
อ้วนปานอีตุ้ยอโลด
เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้เอา
นี่ ก็ใส่คักๆ ได้ฉัน
เหนียว
ใหญ่
บ่มีลูกแมงดาเนาะ ปลาซิวก็มีเนาะ
มีเบิด
นี่ตัวเหนียวนี่
ตัวเหนียว ตัวนี้เอา อีหยังซะนี่
เอาโลด ไม่หัดจุ่ม แม่งยิบมัน
ค่ะ ก็เลยมาสอนเนาะ ว่าเห็นแบบบ่อยากได้เนาะ แต่ว่าหลายได้ซะนี่
หลายแล้วมึงแล่นแล้ว
ก่อนที่ใช้มันก็เข้าไปกิน
ปลาซิวถือกูบะ
ใหญ่เลยเฮ้ย จนมันเต้น
นี่
มันมีตีนหลังเลย
แกงห้อยคักเป็นหยัง กุ้งนี่
ไปพี่น้อง วันนี้เมือ ขึ้นไปหาแกงละฮวกกบก่อนพี่น้อง เรียกอีหยังคือลูกอ๊อด <laughs> ให้พี่น้อง เท่ๆ พอได้แกงอยู่เด้นี่ ดูฮวก ละฮวกกบ ละฮวกเขียดน้อยมันก็สิโตน้อยกว่านี้เด้อพี่น้อง แล้วก็สิใส่ขี้พี่ รอบนี้ยอดบวบหายไปเลยพี่น้อง งัวมันกัดกิน เหลือนิดๆหน่อยๆเอง พอใส่แกงละฮวกเฮาอยู่บ่นี่ งัวก็ซ่างมันมากินยอดบวบอีกเนาะ งงคัก ปกติมันขิวเนาะพี่น้อง มันบ่น่าสิกินได้ แต่นี่มันกินเฉย เก็บพอได้ใส่ก็พอแล้วพี่น้อง มีบ่หลาย งัวมาดันกินไปซ้ำ เก็บพริกไปใส่แกงนะพี่น้อง พริกในนา ในเถียงเบิดเลย ต้องเก็บไปเพิ่มอีก งามแท้ๆ พริกก็ได้ มันทันละก็สุก ทันละแก่ ใช่ไหม ถ้ามันสุกเฮาก็สิเก็บขายพี่น้อง แต่นี่มันยังอ่อนๆอยู่เลย แดดค่ะ มีมื้อนี่ ป๊าดที่โต มาสิแดดก็แดดจ้าเลย ตำบักพริกก่อน ไปเก็บบักพริกมาจากสวน เก็บมาทีละนิดทีละหน่อย บ่ได้เก็บมาหลายหรอก เก็บมาพอใส่แกงแล้วก็พอ หาเวลาว่างไปเก็บบ่ได้นะพี่น้อง พอได้ใส่ เก็บใส่แกงเอา หาก็ได้กินละฮวกกบพี่น้อง ตั้งแต่ยามดำนามานี่ หาก็ได้ส้อนละฮวกกบกิน แล้วก็โตใหญ่คักเลยพี่น้อง แต่ว่ามันคาก้อนขี้ไถพี่น้อง มันเลยแบบ ส้อนยาก ที่จริงมันก็มีหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันส้อนยากตรงที่ว่าคาก้อนขี้ไถแล้วมันก็จ้ำดินเนาะ เอาส้อนมามันก็มุด มุดแถวก้อนขี้ไถมันก็บ่เข้าไปแฮงพี่น้อง ก็เลยได้บ่หลายปานใด ใส่น้ำบ่ได้ ลงไปเลย เกลือแป้งนัว ปลาแดกเฮาก็บ่ได้ต้มน้ำเอาเนาะ เหลือมีแต่ก้างมันพี่น้อง เดี๋ยวเค็ม หอมคัก มาใส่ยอดผักบวบกันพี่น้อง ได้กำเดียวเอง งัวกัดกินเบิด หอมเลยพี่น้อง อยากกินละฮวกกบมาแต่เฮิงแล้ว ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้ะ ขั้นตอนสุดท้าย เพิ่มความหอม พี่น้องเบิ่ง สุดยอดค่ะ โอ้ แกงละฮวกกบพี่น้อง มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน สาวเจ้วสิกินก่อนเด้อบัดนี้ หิวข้าว กินแล้วจะได้ลงดำนาพี่น้อง เฮ็ดกินไว้ ขึ้นมากะ ถ้าพ่อแม่ขึ้นมาจากนาก็มีแต่ให้เพิ่นกินข้าว แล้วก็ลงพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้ว แกงละฮก แกงละฮก แกง ตั้งสติก่อนค่อยเว้า แกงละฮวกกบพี่น้อง แมง แต่แมงนะ สาวเจ้วลืม โตใหญ่อันนี้ยังแซ่บคือหยังพี่น้อง ต้องใส่ขี้มันพี่น้อง เพราะว่ากบมา เพราะว่าบ่ใส่ขี้มันก็สิแหย่เนาะ ต้มหอยแล้ว เพราะว่าการมาเมื่อคืนนี่พี่น้อง การมาเนี่ยต้องแช่จักคืนสองคืนก่อนค่อยมากิน ค่อยมาต้มกินมันจะได้จืด เพราะมันจะได้แบบคายขี้ดินออก แต่นี่หาก็คืนเดียวเอง เอาไปก้อยกินก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่าสาวเจ้วบ่ได้มาก้อยเถื่อ มีแต่ต้มกิน ต้มจ้ำแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง สาวเจ้วมัก แซ่บเลย มันมีจนล้นนาเลย หมากหอยเขาเนี่ย ต้องก้านเอา บ่ก้านแล้วก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันกัดห่วงขาวเขาหน้าไฟอ่ะ เขียนบ่ล่ะ แม่สาวเจ้วบ่ได้มาปล่อย เรื่องนี้แซ่บนี่เอาไปถิ่มเลย